สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องกินดิไม่ต้องรออีกแล้วนะครับผม เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่เอ่อกำลังจะทาน มื้อกลางวันนะครับผม เอ่อสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทานมื้อกลางวันก็รีบไปหารับประทานกันนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเมนู ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผม เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับผม ครับครับ ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ แต่ว่าก็แต่กินเป็นอย่างเดียว <laughs> ทำไม่เป็น กินได้อย่างเดียวครับผมก็ ลองดูนะครับผมนะสีสันก็ หน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ อันนี้ก็ เอ่อน้ำข้นนะครับ น้ำข้นเลยครับผม เอ่อนี่ก็ตับนะครับ เออตับไก่เมื่อกี้นะที่เขาหั่นไว้ โอ้สีสันโอ้โหสดใสมากๆครับผม มีผักชีนะครับ ผักชีก็โรยเข้าไปนะฮะ แล้วก็มีเส้นขนมจีนนะครับ เส้นขนมจีนนี่ก็ซื้อมา เป็นเป็นเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเป็น ถาดถาดอะถาดเล็กๆอะฮะถาดเล็กๆเราไปไปหาดูนะฮะตามตลาดนัด ตลาดเช้านะมีนะ เนี่ยครับผมก็มีถั่วงอก มีถั่วฝักยาวนะครับผม ครับก็ปรุงรสชาติเอาฮะตามชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็แล้วแต่เรา อันนี้ก็คือ เอ่อขาไก่นะครับ ขาไก่ที่ตุ๋นไว้ เมื่อตอนช่วงคลิปแรกๆนะฮะนี่ฮะ จะเป็นขาไก่ โอ้โห หน้าตานี่สีสันนี่ ครับผมสุดยอดเลยครับผม น่าทานมากๆครับผม เอ่อน้ำซอสเขาก็เข้มข้นนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของลำปางนะครับ นี่ฮะ โอ้โหครับผม น้ำซอสเนี่ยน้ำราดนี่เข้มข้นเลยครับผม ขาไก่นี่ก็ เอ่อวิธีกินขาไก่นะครับ มีสองแบบนะครับ มีกินแบบแบบสุภาพ กับแบบไม่สุภาพนะ <laughs> ถ้ากินแบบสุภาพก็เอ่อค่อยๆกินนะฮะ ก็ตัด ตัดทีละชิ้นแล้วก็มากิน ถ้าถ้ากินไม่สุภาพก็กินเข้าไปเลยครับ แล้วก็ เอ่อแล้วก็มาเคี้ยวๆเอานะฮะ แต่วิธีที่สองไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวเอ่อมีอาจจะติดคอได้นะฮะก็ ตัดแบ่งมากินก็ได้ครับผม เพราะเนื้อเขายุ่ยมากครับเขาตุ๋นละ นะเนื้อเนื้อไก่ขาไก่เขายุ่ยมากครับผม นี่ครับผมเอ่อชัดๆเลยครับผมขาไก่นะฮะ ขาไก่นี่ก็ทำได้หลายเมนูนะครับ ขาไก่ซุปเปอร์เอ่อไก่ทอดอะไรพวกนี้นะครับ มันก็แล้วแต่เราว่าจะทำเมนูไหนครับผม นี่ฮะโอ้โหสีสันนี่ ต้องขอโทษต้องขอโทษครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะฮะ ต้องขอโทษทีนะครับผมก็ รีบไปหารับประทานนะครับแต่คนเยอะนะ นี่ตอนนี้เที่ยงเที่ยงกว่าแล้วคนเยอะแล้วครับผม เอ่อต้องต้องรีบไปนะรีบไปก่อนที่โต๊ะจะเต็มนะฮะ <laughs> คนเยอะแน่นอนร้านอาหารนะครับผม นี่ฮะก็วิธีกินก็คลุกนะฮะคลุกให้มัน เข้ากันก่อนนะคลุกให้เข้ากันให้มัน เข้าเส้นขนมจีนนะฮะ แล้วก็ ปรุงรสชาติตามชอบนะครับผม อันนี้ถั่วงอกก็เป็นถั่วงอกดิบนะครับผม หรือใครจะเอาไปลวกก่อนก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ แต่ว่า ถ้าถ้านั่นก็ให้ลวกก่อนก็ดีครับแล้วแต่เราครับผม อันนี้ก็ สีสันก็โอเคครับผม ชามก็ใหญ่ ไม่รู้กินหมดหรือเปล่าครับผมก็ให้มาเยอะมากเลยครับ เนี่ยเส้นก็โอ้โหครับผม <laughs> นะ เอ่อเนี่ยสำหรับที่คนที่ชอบขนมจีนนะครับ แนะนำเมนูนี้เลยครับแนะนำเมนูนี้เลย ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบกินขนมจีนนะครับ มีขนมจีนนี่กินได้หลายอย่างนะ กินกับอย่างอื่นก็ได้ก็อร่อยนะครับผมฮะ เป็นเส้นนะขนมจีนเป็นเส้นนะกินกับอะไรก็อร่อย ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวนะครับผมเพราะว่า ทำมาหลายคลิปแล้วก็เริ่มพูดคล่องขึ้นนะครับผม เอ่อสีสันก็ถ่ายตอนกลางวันก็ชัดเจนนะฮะ ก็เริ่มปรับปรุงคุณภาพแสงสีเสียง แล้วก็คำพูดก็เริ่มเริ่มเอ่อคล่องขึ้นนะครับผม <laughs> ทำมาหลายคลิปแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะเป็นการไปกินนอกสถานที่นะครับผม ก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็นี่ฮะแนะนำเมนูมื้อกลางวัน ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับผมนะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ โปรดติดตาม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า โปรดกดติดตามช่อง YouTube โปรดกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียมโหระพา พริกน้ำปลาก็ดีนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ